ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด พรุ่งนี้คุณชายใหญ่ตระกูลหวังจะกลับเข้าเมือง เมืองตงหลิงมีชีวิตชีวาและน่าจดจำมาก ในวันที่สิบจากวันที่เฟิ่งชิงเฉินได้รับบาดเจ็บอาณาจักรเป่ยหลิงได้เลิกความสัมพันธ์ทางการทูตกับตงหลิงมาเป็นเวลาสองปีเขาได้ส่งองค์ชายที่สองของเป่ยหลิงมาที่ตงหลิงเพื่อฉลองวันเกิดของจักรพรรดิแห่งตงหลิง เป่ยหลิงตั้งอยู่ในที่ที่หนาวที่สุดในทวีปจิ๋วโจวมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีและสภาพอากาศเลวร้ายไม่มีหญ้าขึ้นในสถานที่เช่นนี้ตงหลิงหนานหลิงและซีหลิงไม่เคยคิดที่จะทำลายมัน อาณาจักรเป่ยหลิงแม้อาณาเขตจะกว้างกว่าประชาชนในอาณาจักรเป่ยหลิงไม่เพียงแต่ต้องจ่ายภาษีแต่จะต้องอุดหนุนคลังของรัฐซึ่งจะทำให้ประเทศล่มจมอย่างแน่นอนในเวลาอีกไม่นาน คนเป่ยหลิงก็รู้ดีว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนับตั้งแต่การก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนต่างก็หมกมุ่นอยู่กับการปกครองประเทศในช่วงไม่กี่ปีมานี้เป่ยหลิงจึงค่อยๆเริ่มแลกเปลี่ยนการค้ากับผู้คนจากที่อื่นและจิวเฉิง องค์ชายรองแห่งเป่ยหลิงเสด็จที่ตงหลิงซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเป่ยหลิงที่ทรงมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศอื่นๆอย่างแท้จริง จักรพรรดิทรงอารมณ์ดีเมื่อได้ยินข่าวและทรงมีเมตตามากของเหยาหวาสุวรรณ เป็นประเทศที่มีอำนาจมากที่สุดในทวีปจิวโจว ภายนอกอำนาจของตงหลิงนั้นเหนือกว่าสามอาณาจักรอื่นจริงๆแต่ผู้ที่รู้เรื่องราวภายในจริงๆเข้าใจว่าถึงแม้ตงหลิงจะเป็นประเทศที่มีอำนาจแต่พลังของมันก็กระจัดกระจายเกินไปจักรพรรดิยุ่งอยู่กับการสะสมอำนาจในช่วงไม่กี่ปีมานี้ การมาถึงขององค์ชายรองแห่งเป่ยหลิงทำให้จักรพรรดิรู้สึกดีมาก ดังนั้นเขาจึงจัดงานเลี้ยงในวันเดียวกันแน่นอนว่างานใหญ่ระดับชาติเช่นนี้แต่เฟิ่งชิงเฉินยังคงอยู่บ้านเพื่อพักฟื้น เนื่องจากใกล้จะถึงวันประสูติของจักรพรรดิจึงเป็นไปไม่ได้ที่พระนางจะสร้างสุสานให้พ่อแม่ของนางในเวลานี้ซึ่งทำได้เฉพาะในที่ลับเท่านั้นและจะทำได้เฉพาะในลักษณะที่เปิดกว้างเท่านั้นจนกว่าจะผ่านวันประสูติของจักรพรรดิ งานเลี้ยงที่ตงหลิงจัดเพื่อให้ความบันเทิงแก่องค์ชายรองของเป่ยหลิงเทียนเหลยแห่งซีหลิงจักรพรรดิทั้งเก้าองค์ชายและคนอื่นๆอยู่ด้วยทั้งหมดและแม้แต่ราชินีก็เสด็จออกมา ตงหลิงจิ่วถือถ้วยหยกอยู่ในมือด้วยท่าทางที่เย่อหยิ่งและพอใจของราชินีและเย้ยหยันในใจของเขา และในไม่ช้าผู้หญิงคนนั้นก็หัวเราะไม่ออกอีกต่อไป เป่ยหลิงเฟิ่งเฉียนสูงแข็งแรงและดูเหมือนนักรบแต่เขาไม่ใช่ชายที่กล้าหาญเมื่อเห็นว่าจักรพรรดิเป็นมิตรมากเป่ยหลิงเฟิ่งเฉียนก็ประจบประแจงจักรพรรดิทุกที่ แขกและเจ้าบ้านต่างก็สนุกสนานกันและทั้งสองประเทศก็เป็นมิตรนี่คือสิ่งที่ทุกคนเห็นเจ้าหน้าที่ในตงหลิงทุกคนหน้าแดง หนานหลิงและซีหลิงอยู่ในตงหลิงและพวกเขากระตุ้นอำนาจของตงหลิงทุกที่มันเหมือนกับเจ้าชายแห่งเป่ยหลิงที่ประจบประแจงพวกเขาทุกที่เพื่อทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจ เมื่อเห็นว่างานเลี้ยงกำลังจะสิ้นสุดลงเป่ยหลิงเฟิ่งเฉียนก็ลุกขึ้นยืนและยื่นลูกปัดทะเลขนาดเท่ากับไข่นกพิราบสิบเม็ดฮอลลี่ทะเลและดอกบัวหิมะอายุนับพันปี แม้ว่าไข่มุกทะเลและนกอินทรีจะหายากแต่ก็เทียบไม่ได้กับบัวหิมะอายุพันปี เมื่อนำบัวหิมะออกมาจักรพรรดิก็ตกใจเช่นกันนี่คือดอกบัวหิมะหรือเปล่า บัวหิมะที่เกิดบนภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะของเป่ยหลองในทวีปจิ๋วโจวไม่มีประเทศอื่นใดยกเว้นเป่ยหลิง มีดอกบัวหิมะหลายสิบดอกในราชวงศ์ก่อนแต่ด้วยการสิ้นพระชนของราชวงศ์ก่อนหน้าสมบัติหายากทั้งหมดในราชวงศ์ของราชวงศ์ก่อนหน้าก็หายไป ฝ่าบาทจักรพรรดิทรงมีพระเนตรที่ดี นี่คือดอกไม้ประจำชาติของเป่ยหลิงบัวหิมะซึ่งเติบโตบนยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ฝ่าบาทจักรพรรดิบัวหิมะที่ข้าพเจ้ามีอยู่ในมือเป็นบัวหิมะที่ดีที่สุดที่ข้าพเจ้าได้เก็บมาจนถึงขณะนี้ในเทือกเขาเป่ยหลิง ในเป่ยหลิงประเทศของข้าเมื่อผู้ชายจะขอผู้หญิงแต่งงานเขาจะหาสินสอดทองมั่นให้นางด้วยมือของเขาเองยิ่งค่าสินสอดทองมั่นแพงเท่าไรก็หมายความว่าเขาก็ยิ่งใส่ใจผู้หญิงคนนั้นมากขึ้นเท่านั้นแม่ขอให้ฉันใช้ดอกบัวหิมะอายุพันปีขอแต่งงานกับผู้หญิงที่ฉันชอบเป่ยหลิงเฟิ่งเฉียนไม่ใช่คนบ้าระห่ำขณะที่เขาออกมาจากเป่ยหลิง เขากำลังคิดว่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากตงหลิงได้อย่างไร ตงหลิงร่ำรวยผู้คนมีอาหารและเสื้อผ้ามากมายแต่ไม่มีในเป่ยหลิงเขาหวังว่าคราวนี้เขาจะได้รับความช่วยเหลือจากตงหลิงเพื่อให้ชาวเป่ยหลิงมีอาหารเพียงพอ พวกเขาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่พวกเขาคิดไม่ออกว่าจะหาทางให้จักรพรรดิติงช่วยพวกเขาได้อย่างไรแต่การทำสงครามกับหนานหลิงก็ไม่น้อยหน้า จนกระทั่งที่ปรึกษาขอแต่งงานพวกเขาไม่ได้ขออัญมณีใดๆเป็นสินสอดทองมั่นแต่ขอเพียงเมล็ดพืชและช่างฝีมือเท่านั้น เป่ยหลิงเฟิ่งเฉียนคิดเกี่ยวกับมันและรู้สึกว่าวิธีนี้อาจเป็นไปได้นอกจากนี้หลังจากที่สอบถามอย่างรอบคอบแล้ว เขาได้เรียนรู้ว่าราชินีมีลูกสาวที่เป็นที่รักมากพี่ชายของนางน่าจะเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปของตงหลิง เป่ยหลิงเฟิ่งเฉียนความคิดเรื่องการแต่งงานเริ่มมั่นคงขึ้นเรื่อยๆองค์ชายเฟิ่งเฉียนมีภรรยาหรือยังจักรพรรดิเอนหลังเล็กน้อยและมีรอยยิ้มจางๆในรอยยิ้มที่จริงจังของเขาและใบหน้าของเขาก็ใจดีและเป็นมิตร หากเฟิ่งชิงเฉินเห็นนางคงจะพูดได้เพียงว่าเจ้าหน้าซื่อใจคด ใบหน้าของเป่ยหลิงเฟิ่งเฉียนร้อนและดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะเริ่มเปิดใจฝ่าบาทข้าได้ยินมาว่าเจ้าหญิงอันผิงแห่งประแถงของฝ่าบาทอ่อนโยนและใจดีและเชี่ยวชาญในการเล่นดนตรีหมากรุกการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดข้าสนใจที่จะแต่งงานกับนาง หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ถือดอกบัวหิมะอายุพันปีไว้ในมือทั้งสองข้าง ไม่ราชินีรู้สึกเย็นชาเมื่อได้ยินเรื่องนี้และปฏิเสธในทันทีลูกสาวของนางต้องไม่แต่งงานกับเป่ยหลิงต้องไม่แต่งงานกับนักรบคนนี้ หนานหลิงจินสิงเดินทางมาถึงหนานหลิงภายในของราชวงศ์หนานหลิงก็จะยุ่งเหยิงในเวลานั้นหนานหลิงจะมีเวลาคิดจัดการกับตงหลิงได้อย่างไรอีกอย่างการที่เป่ยหลิงยังไม่ลงมือกับราชวงศ์ตงหลิงในตอนนี้แล้วซีหลิงเล่า หากซีหลิงต้องการที่จะโจมตีติงก็จะต้องไปหาหนานหลิงและไปหลิงในการคิดวิธีหรือร่วมมือกับอีกทั้งสองราชวงศ์ เดิมทีทั้งสามราชวงศ์นี้อาจจะร่วมมือกันได้เพียงแต่บัดนี้ราชวงศ์หนานหลิงไม่อาจทำได้แล้วเพราะหลายปีมานี้ราชวงศ์หนานหลิงยุ่งเหยิงยิ่งนักหลิงร่วมมือกับเป่ยหลิงหรือ เสด็จอาเก้าหัวเราะออกมาเป็นไปไม่ได้เพราะเขาไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้น หลังจากที่จัดการเรื่องของโจสิงเรียบร้อยแล้วก็มีคนเดินทางมารายงานว่าซีหลิงเทียนเหลยและองค์หญิงเหยาหวามีข้อพิพาทกัน จึงทำให้บาดแผลซึ่งกำลังจะหายดีของซีหลิงเทียนเหลยฉีกออกอีกครั้งโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง เสด็จอาเก้าได้ยินดังนั้นก็ถอนหายใจออกมาเฮ้อช่างน่าเสียดายจริงๆเมื่อแผนการปรับไม่ทันการเปลี่ยนแปลงกว่าซุนเจิ้งเต้าจะจัดการได้อย่างเหมาะสมไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อถึงเวลาลงมือกลับเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นทำให้ซีหลิงเทียนเหลยผ่านพ้นวิกฤตไปได้ครั้งหนึ่งมองดูแล้วองค์รัชทายาทของซีหลิงคงไม่อาจเปลี่ยนคนได้ พวกเขามีข้อพิพาทกันด้วยเหตุใดแต่ไหนแต่ไรมาซีหลิงเหยาหวาไม่เคยคิดต่อต้านซีหลิงเทียนเหลยเรื่องนี้เสด็จอาเก้าเข้าใจดี ดูเหมือนว่าองค์รัชยาซีหลิงต้องการจะให้องค์หญิงเหยาหวาแต่งงานกับท่าน แต่องค์หญิงเหยาหวาไม่เห็นด้วยขอรับ ชายชุดดำรายงานออกมาพร้อมความโกรธเล็กน้อยในใจ คุณชายของเขาสูงส่งสง่างามดุจดั่งหยกและมีเกียรติยิ่งนักไม่ต่างอันใดกับเทพเจ้าแต่ซีหลิงเหยาหวากลับปฏิเสธที่จะแต่งงานด้วยมีตาหามีแววไม่ ข้าเข้าใจแล้วตงหลิงจิ่วพยักหน้าเป็นความหมายว่ารับรู้ ซีหลิงเทียนเหลยช่างมั่นใจในตัวเองเสียจริงคิดว่าในราชวงศ์ตงหลิงนี้เขากล่าวสิ่งใดทุกคนต้องทำตามหรือ เมื่อพบว่าชายชุดดำยังไม่จากไปตงหลิงจิ่วจึงเอ่ยถามขึ้นอีกว่ามีเรื่องอันใดอีกหรือ ชายชุดดำลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวขึ้นว่าท่านอ๋องขอรับในวันพรุ่งนี้คุณชายใหญ่แห่งตระกูลหวังจะเดินทางกลับเมือง เอาล่ะข้าเข้าใจแล้วเรื่องนี้ตงหลิงจิ่วรู้มาแล้วก่อนหน้าที่จริงตงหลิงจิ่วค่อนข้างจะชื่นชมหวังจินหลิงมากทีเดียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยหกสิบสองจอกไปอำนาจคุณชายใหญ่กลับคืนมา ช่วงนี้หวังจินหลิงไม่อยู่ในเมืองแต่ความสง่างามของเขานั้นทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุดไม่ว่าจะไปถึงเมืองใดก็ตามเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งได้ยินว่าเขาคือคุณชายใหญ่แห่งตระกูลหวังล้วนพากันเคารพยกย่องยินดีและอยากจะสมานฉันท์ด้วยหรือกระทั่งสนับสนุนเขา ดังนั้นต่อให้ตระกูลหวังอยู่ในเมืองอื่นๆก็ได้รับการสนับสนุนมากมาย เนื่องจากเรื่องที่หวังจินหลิงช่วยให้เฟิ่งชิงเฉินไปพบกับเซียวชินอ๋องทำให้องค์จักรพรรดิไม่พอใจตระกูลหวังเป็นที่สุด ช่วงนี้ขุนนางในตระกูลหวังที่มีส่วนเกี่ยวข้องล้วนถูกลดตำแหน่งทีละคนๆน่าเสียดายที่องค์จักรพรรดิไม่อาจแข็งข้อได้เมื่อเขาลดตำแหน่งของขุนนางตระกูลหวังก็จำเป็นจะต้องส่งเสริมตระกูลเซี่ยตระกูลเจิ้งและตระกูลอื่นๆไม่ใช่ว่าองค์จักรพรรดิประนีประนอมกับตระกูลขุนนางแต่นั่นเป็นเพราะองค์จักรพรรดิไม่มีใครเลยที่สามารถใช้ได้จึงจำเป็นต้องใช้บุตรหลานของตระกูลขุนนางเท่านั้น จะให้ใช้บุตรหลานของตระกูลยากจนหรือ ที่จริงแล้วองค์จักรพรรดิก็อยากจะใช้พวกเขาแต่น่าเสียดายที่ใช้ไม่ได้เลยเนื่องจากตระกูลยากจนเหล่านั้นน้อยคนนักที่จะรู้หนังสือผู้ที่พออ่านออกเขียนได้ก็มีความสามารถระดับกลางอีกอย่างการที่บุตรหลานของตระกูลยากจนต้องการจะโดดเด่นขึ้นมาต้องการที่จะได้สอบเข้าเป็นขุนนางก็จำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนจากตระกูลใหญ่และมีอำนาจ สอบจอหงวนหรือบัดนี้ยังไม่มีระบบการสอบจอหงวนแต่ต่อให้มีระบบสอบจอหงวนแล้วอย่างไรเล่า บุตรหลานของตระกูลยากจนที่ต้องพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดในแต่ละวันจะแข่งขันสู้กับบุตรของขุนนางซึ่งได้รับการศึกษามาอย่างดีตั้งแต่เล็กได้หรือ มังกรให้กำเนิดมังกรฟินิกซ์ให้กำเนิดฟินิกซ์ลูกหนูเกิดมาก็ต้องขุดรูเป็นประโยคนี้ว่าไว้ไม่ผิดเลยบุตรหลานจากตระกูลยากจนน้อยนักที่จะมีโอกาสสอบเข้าได้หากว่าพอจะมีบ้างเล็กน้อยก็ล้วนต้องพึ่งพาอำนาจบารมีของตระกูลใหญ่ หากไม่มีคำแนะนำจากตระกูลใหญ่บุตรหลานของตระกูลยากจนเหล่านั้นจะมีโอกาสปรากฏกายต่อหน้าพระพักตร์องค์จักรพรรดิได้อย่างไรองค์จักรพรรดิจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ใดมีความสามารถผู้ใดไม่มีความสามารถ ดังนั้นเรื่องของตระกูลใหญ่เป็นสิ่งที่ทำให้องค์จักรพรรดิปวดศีรษะยิ่งนักเขาต้องการจะกดขี่ตระกูลเหล่านี้แต่ก็เป็นไปไม่ได้หากไม่ใช้พวกเขาเพราะถึงอย่างไรต่อให้เขาเป็นจักรพรรดิที่มีความสามารถก็ไม่อาจทำทุกสิ่งอย่างได้ด้วยตนเอง ก่อนหน้านี้องค์จักรพรรดิได้ส่งคนจะไปสืบหาผู้มีความสามารถในบรรดากลุ่มยากจนแน่นอนว่ามีผู้ที่มีความรู้มากมายอยู่บ้างแต่โดยมาก เฮ้อ บุตรหลานของตระกูลขุนนางผู้สูงศักดิ์เกิดมาพร้อมกับความร่ำรวยนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ขาดแคลนเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเพื่อนร่วมงานโดยมากมักเป็นญาติกันต้องการจะเลื่อนขั้นก็เป็นเรื่องง่าย สิ่งที่บุตรหลานตระกูลมั่งคั่งต้องการนั่นคืออำนาจพวกเขาต้องการอำนาจในตระกูลเพื่อกำไรต้องการชื่อเสียงจารึกไว้ในประวัติศาสตร์และต้องการการพัฒนาในระยะยาว อย่างมากบุตรหลานตระกูลขุนนางหนังเหล่านั้นก็จะใช้อำนาจในมือให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อประโยชน์ของตระกูลพวกเขาจะไม่ไปจัดการกับสามัญชนคนธรรมดาพวกเขาจะใช้อำนาจในการหาเงินสิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายเลย อีกอย่างต่อให้พวกเขาต้องการจะยักยอกก็ไม่มีความกล้าพอหากคนในตระกูลพบว่ามีผู้ยักยอกเงินทองจะถูกลงโทษอย่างแน่นอน อีกทั้งลูกหลานของเขาก็ยังถูกลงโทษอย่างรุนแรง ในสายตาของตระกูลขุนนางเหล่านี้นี่เป็นเรื่องทำลายชื่อเสียงของตนตระกูลที่สืบทอดมานับพันๆปีให้ความใส่ใจในเรื่องของชื่อเสียงเป็นที่สุด แต่บรรดาบุตรหลานตระกูลยากจนเล่า เมื่อปลากระโดดข้ามกำแพงก็จะกลายเป็นมังกรคนที่มีเครือญาติสนิทสนมล้วนพากันปีนขึ้นไปคนนั้นต้องการผลประโยชน์คนนี้ก็ต้องการผลประโยชน์หากว่าจิตใจมั่นคงจึงจะสามารถทนทานต่อความยากจนได้ไม่เช่นนั้นเพียงแค่คนคน เดียวจะทำเรื่องทุจริตติดสินบนได้อย่างไร เพราะถึงอย่างไรบรรดาตระกูลขุนนางในราชสำนักทุกคนก็ล้วนร่ำรวยคนใดบ้างที่ไม่ได้มั่งคั่งเพราะหากว่าทรุดโทรมหรือยากจนหลักก็อย่าว่าแต่คนอื่นจะดูถูกต่อให้คนอื่นไม่ดูถูกเวลาผ่านไปนานวันเข้าก็จะรู้สึกต่ำต้อยด้วยตนเอง การทำเงินจำนวนมากในราชวงศ์ตงหลิงแล้วย้ายไปอยู่ที่ประเทศอื่นหรือบริจาคเงินเพื่อซื้อสถานภาพทางสังคมกลายเป็นมหาเศรษฐีเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ขุนนางหลายคนที่มาจากตระกูลยากจนทำกัน โดยทั่วไปแล้วบุตรหลานจากตระกูลมั่งคั่งจะไม่ทำเช่นนี้เพราะว่าหลักฐานของพวกเขาอยู่ที่นี่พวกเขามีตัวตนอันทรงเกียรติและฐานะร่ำรวยไม่จำเป็นจะต้องหนีออกไปจากตระกูลเดิมเพื่อไปยังประเทศอื่นซึ่งไม่รู้ว่าจะถูกเห็นความสำคัญหรือไม่ แล้วก็อีกอย่างคนในตระกูลจะไม่ยอมให้คนเช่นนี้มาทำลายชื่อเสียงในตระกูลของตนอย่างแน่นอน อีกอย่างก่อนหน้านี้จิ๋วโจวรวมกันเป็นหนึ่งแต่ละตระกูลกระจายออกไปทั่วบัดนี้จิ๋วโจวถูกแบ่งแยกออกไปบุคคลเหล่านั้นยังคงอยู่ที่เดิมและดำรงชีวิตเป็นประชาชนในท้องถิ่น เช่นเดียวกับตระกูลหวังนอกเหนือจากดำรงตั้งหลักปักฐานอยู่ในตงหลิงแล้ว ที่หนานหลิงซีหลิงเย่เฉิงล้วนมีคนของตระกูลหวังอยู่เพียงแต่ว่าตระกูลหวังที่ราชวงศ์หลิงเป็นหลักฐานของพวกเขาตระกูลหลักอยู่ที่เมืองตงหลิงก็เท่านั้น ปกติแล้วสมาชิกในตระกูลหวังเหล่านี้จะไม่ค่อยติดต่อคบหาสมาคมกันเท่าไหร่และไม่ค่อยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันแม้ว่าพวกเขาจะใช้แซ่หวังแต่ก็มีหัวหน้าของตนเองทว่าเมื่อได้รับคำสั่งจากหัวหน้าตระกูลให้ทำลายทุกคนที่ต้องการจะทำลายชื่อเสียงของตระกูลหวัง แน่นอนว่าพวกเขาจะร่วมมือรวมแรง พลังอำนาจของตระกูลสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อใดที่บุตรหลานของตระกูลมั่งคั่งเหล่านี้ถูกขับไล่ออกไปก็จะไม่ได้รับการคุ้มครองจากตระกูลไม่ได้รับการเลี้ยงดูจากตระกูลในอนาคตพวกเขาจึงเป็นได้เพียงเช่นบุตรหลานของผู้ยากจนต้องได้รับการสนับสนุนจากตระกูลใหญ่จึงจะสามารถเป็นขุนนางได้ นี่คือสิ่งที่ตระกูลซุนบังคับให้ซุนอี้ออกจากตระกูล ระบบของตระกูลขุนนางเหล่านี้มีข้อดีแต่ก็มีข้อเสียไม่น้อยเพราะอย่างไรจิตใจคนก็ยากจะอย่างถึงนอกจากนี้สมาชิกของตระกูลเหล่านี้ก็มีมากการใช้จ่ายเลี้ยงดูคนในตระกูลต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อยมีการแข่งขันกันในตระกูลค่อนข้างดุเดือด แม้ว่าบุตรหลานในตระกูลจะมีจำนวนมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นคนดีบุตรหลานตระกูลขุนนางไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินดังนั้นพวกเขาจึงอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานออกมาเป็นคนเกเรเอาแต่ใจจึงทำให้ตระกูลค่อยๆเสื่อมถอย ในฐานะหัวหน้าตระกูลหวังเรื่องนี้เป็นจุดที่ชัดเจนและสำคัญที่สุดหวังเซียวหัวหน้าตระกูลหวังต้องทำการเลี้ยงดูคนในตระกูลเห็นได้ชัดว่าเขาพยายามอย่างหนักโชคดีเหลือเกินที่ดวงตาของหวังจินหลิงกลับมามองเห็นได้อีกครั้งเพราะความสามารถของหวังจินหลิงเหนือกว่าบิดาของตนมากและเป็นผู้ที่ทางตระกูลยินดียิ่งนักซึ่งจะเลือกขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลคนต่อไป หวังจินหลิงบุคคลผู้นี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดล้วนเป็นที่ยอมรับนับถือก่อนหน้านี้ไม่นานองค์จักรพรรดิต้องการจะบีบบังคับตระกูลหวังหวังจินหลิงจึงถูกส่งออกไปข้างนอกแต่ก็ไม่ได้รับผลกระทบจากการข่มขู่ขององค์จักรพรรดิ ท่านกดขี่ข่มเหงตระกูลหวังของเราเช่นนั้นเราก็จะทำให้ท่านเห็นว่าตระกูลหวังได้รับความนิยมชมชอบมากเท่าไหร่ในจิ๋วโจวหากทำให้ตระกูลหวังของเราไม่พอใจหลักก็เราจะทำการอพยพย้ายไปอยู่ที่อื่น เมื่อถึงเวลานั้นมาดูกันว่าผู้ใดจะขาดทุนทนทุกข์มากกว่ากัน ตระกูลหวังจงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิและราชวงศ์ไม่ใช่เพียงแค่ราชวงศ์ตงหลิงเท่านั้นในสายตาของพวกเขาไม่ว่าผู้ใดขึ้นเป็นองค์จักรพรรดิล้วนไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขาเลยเพียงแค่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิทธิและอำนาจของตระกูลพวกเขาไม่ว่าใครขึ้นเป็นองค์จักรพรรดิพวกเขาก็จะจงรักภักดีต่อผู้นั้น ราชวงศ์หลานซึ่งเป็นราชวงศ์ก่อนหรือราชวงศ์ตงหลิงในบัดนี้ตระกูลหวังไม่เคยสนใจต่ออำนาจการเปลี่ยนแปลงของจักรพรรดิพวกเขายังคงอยู่ในตำแหน่งของตนเองและทำในสิ่งที่ตนควรทำการทำเช่นนี้ของตระกูลหวังอาจทำให้ใครบางคนรู้สึกอับอายขายหน้าคิดว่าพวกเขาไม่มีที่ยึดเหนี่ยวแต่หากมองจากอีกมุมหนึ่งนี่คือการยึดเหนี่ยวที่แสดงออกมาพวกเขาจงรักภักดีต่อผืนแผ่นดินนี้จงรักภักดีต่อประชาชนทั่วโลกผู้ใดเป็นจักรพรรดิจะสำคัญหรืออย่างไร แน่นอนว่าหวังจินหลิงเพียงแค่ข่มขู่ตระกูลหวังเป็นไปไม่ได้ที่จะยกย้ายไปอยู่ที่อื่นเพียงแต่นี่เป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจเท่านั้น ในการต่อสู้เพื่อสิทธิและอำนาจหากไม่ก้าวหน้าก็ต้องถอยหลังบัดนี้ตระกูลหวังกำลังโต้ตอบกลับ ซึ่งองค์จักรพรรดิจำเป็นต้องประนีประนอมแต่ก็ได้รู้สึกไม่พอใจตระกูลหวังขึ้นอีกครั้ง แม้จะไม่พอใจก็ทำอะไรไม่ได้เพราะองค์จักรพรรดิไม่อาจจำกำจัดตระกูลเช่นนี้ไปได้ก่อนที่จะรวมโลกเป็นหนึ่งเดียวองค์จักรพรรดิจะไม่ย้ายยกย้ายตระกูลใหญ่ไปง่ายๆเพราะหากว่าไม่มีตระกูลหวังหรือตระกูลเซี่ยเหล่านี้ก็ยังมีตระกูลอื่นๆองค์จักรพรรดิจำเป็นต้องใช้คนตราบใดที่เขายังมีอำนาจควบคุมก็จำเป็นต้องใช้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ